มาฝึกคิดเลขสนุกๆกันค่ะ ถ้าชาไข่มุกบวกชาไข่มุกบวกชาไข่มุก เท่ากับ 30 และโดนัทบวกชาไข่มุกบวกชาไข่มุกได้เท่ากับ 35 แล้วโดนัทบวกโดนัทบวกชาไข่มุกจะเท่ากับเท่าไหร่คะ ให้เวลา 20 วินาทีค่ะ เริ่ม หมดเวลาค่ะ ได้เท่าไหร่คะ มาดูซิว่าที่เราคิดจะถูกหรือเปล่านะคะ เฉลยคือ 40 ค่ะ ทำยังไงจึงได้ 40 นะ มาดูวิธีคิดกันค่ะ จากชาไข่มุกบวกชาไข่มุกบวกชาไข่มุกได้เท่ากับ 30 แสดงว่าชาไข่มุก 1 รูปก็จะมีค่าเท่ากับ 10 ใช่ไหมคะ ต่อไปเงื่อนไขที่ 2 นะคะ โดนัทบวกชาไข่มุกบวกชาไข่มุกได้เท่ากับ 35 จากที่เรารู้แล้วว่าชาไข่มุกได้เท่ากับ 10 นะคะ แต่ละแก้วเป็น 10 10 บวก 10 เป็น 20 แล้วขาดอีกเท่าไหร่จึงจะได้ 35 คะ 15 เก่งมากค่ะ แสดงว่าโดนัท 1 ชิ้นก็จะมีค่าเท่ากับ 15 ดังนั้นโดนัทบวกโดนัทบวกชาไข่มุกนะคะ ก็จะเท่ากับ 15 บวก 15 เป็นเท่าไหร่แล้วคะ 30 บวกอีก 10 เป็น 40 คำตอบก็เลยเป็น 40 นั่นเองค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ที่ช่องครูตู่ math นะคะ สวัสดีค่ะ